นี่ก็คือคลิปเต็มนะครับ รอบที่ 2 ตกสูงกว่า สูงเท่าผมเลย เหี้ย คว่ำเลย มันสร้างมาจากเหล็กนะ ไม่พังเลย อ่ะ ผมลองทำแบบนี้บ้างนะ เฮ้ย เฮ้ย เข้ารู เฮ้ย เข้ารู เข้ารูเต็มๆ เลยทุกคน ไป ว้าว อีเหี้ย เครื่องบินตกตรงนี้แล้วนะครับ เครื่องบินตก เครื่องบินตกจากกูเลยเหี้ย แล้วมันต้องทำยังไงให้อยากพัง ทุกคนคอมเมนต์มาให้พี่ด้วยนะครับ พี่ก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันทำยังไงอะ โอเค ผมรู้แล้วว่ามันต้องทำยังไง คิดประยุทธ์ไล่ออก โอ้ย อย่า มันพังง่ายเลย ต่อคลิป 2 นะครับผม